เนี่ยบอก มันเลย
เออ อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน วันนี้มาให้อาหารน้องหมา หมาจรจัดนะครับ อยู่แถวนี้แหละ บรรยากาศ พื้นที่ว่างในเมืองกรุง เลี้ยงควายเลี้ยงหมา น้ำท่วม เก็บไม้ด้วย เก็บไม้ด้วย แล้วแม่มันไปไหนวะ
อยู่ไง
ไอ้ยักษ์ให้ยัง ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์มึงให้มันยัง มีอยู่สี่ห้าตัว หกเจ็ดตัว
พอ พอ พอ
เมื่อก่อนมีอยู่ 13 ตัว ตายหมดแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละครับ